สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง StudioJoey นะครับและนี่ก็คือ Clip Reaction นะครับ ตัว Official Pilot นะครับซีรีส์วายเรื่องใหม่จาก Mandee Work นะครับกับ กี่หมื่นฟ้านะครับ Your Sky Series นะครับทุกคนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเนาะเพราะว่าเรา ถ้ามาลองคิดดูเราไม่ได้ดูซีรีส์เนาะของมันดีมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องล่าสุดที่เราดูกันก็คือพี่เจตคนกลางใช่ไหมทุกคน แล้วเขาก็มีการปล่อย pilot ข้ามฟ้าเคียงเธอมานะครับ ก็อันนั้นก็คือน่าสนใจมาก <laughs> และอันนี้ก็เป็นเรื่องล่าสุดนะครับ ที่ทางมันดีเขาปล่อยไอตัว pilot มาให้เราดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้เลย เนาะ แค่ แอบเห็น cast มานิดนึงก็คือ cast น่าสนใจนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Pilot กันก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับ ก็เหมือนเดิมก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะแล้วก็ใครอยากจะ support กันก็สามารถ support กันได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แค่ส่งขอบคุณนะครับ ส่ง Super Thanks หรือจะสมัคร Membership นะครับ ก็ชื่นใจ ทุกคน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Pilot นะครับ กี่หมื่นฟ้า Your Sky Series กันเลยดีกว่าครับ
ได้มาอยู่คณะของพวกเราทั้งที จะไม่เรียกชื่อกันแบบดีๆ แบบธรรมดาไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวพี่จะตั้งฉายาให้น้องๆเอง หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ถ้างั้นชื่อว่า เลท่อ
กูว่าอย่างกูต้องได้แบบเทพบุตรสุดหล่ออย่างนี้เลย
น่ารักเนาะ
น้องน่ารักนะเนี่ย แก้มเป็นกระตักเลยอะ ถ้างั้นชื่อ
น่ารักอ่ะ
แก้มย้อย ดีไหมแก้มย้อย
เฮ้ยพี่ นี่บูลลี่กันแล้ววะ
น้องไม่โอเคหรือเปล่า
ชื่อน่ารักมากเลยครับ ขอบคุณครับ มึงมองโลกแง่ดีจังวะ
แก้มย้อยแก้มย้อยเหล่ท่อ
ผมชื่อที่รัก ใครๆก็ชอบบอกว่าผมเป็นคนน่ารัก
ที่รัก
สดใส คิดบวก friendly แต่บางที ไอการที่ผมเป็นแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ผม
น้องเก็บบอลให้หน่อยครับ ครับ
โอ้ เกือบ เกือบเข้าเต็มคาราเบลแล้วไหมล่ะ อืมอืม รับมือเดียวด้วย หนุ่มหล่อโคตรอันตราย
ขอโทษครับ
เอาเอา
เขาต้องโกรธกูแน่เลยว่ะ
สตาร์ขาอะไรแก้มย้อย ไอคนอยู่ยังมานั่นแหละพี่กูเอง หมื่นฟ้า
เอา
แก้มย้อยเป็นไรอ่ะไม่ใช่ผับใช่บาร์ที่มึงไม่ชอบสักหน่อย
เออมันก็คงจะจอยอยู่หรอกถ้าไม่ต้องมาเพราะสัญญากับไอพี่โอมันอะ
มึงมากับกูอ่ะสบายใจได้เลยพี่โอไม่กล้าทำอะไรหรอก แต่มึงอ่ะห้ามกินเด็ดขาดเลยนะเว้ยไม่รู้พี่โอแม่งใส่เหล้าอะไรให้เรากินหรือเปล่าอ่ะ ไปห้องน้ำแบบ
สวัสดีครับน้องๆ
พี่โอพี่โอ
พูดถึงก็มาเลย
พี่มีเครื่องดื่มนะครับผมสำหรับน้องที่รัก เฮ้ย กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้คือนอนแอลกอฮอล์นี่มีของแก้วพี่ กินกับพี่แก้วนี้แก้วเดียว แล้วพี่จะทำตามสัญญาเลย พี่จะเลิกยุ่งกับน้องที่รัก
มันจะกินได้จริงๆเหรอวะ
ไม่ควรกิน
กูกินได้แหละ
<laughs> มันแปลกอะ
ก็พี่เขาบอกแล้วนี่ ว่าไม่มีแอลกอฮอล์อ่ะ
กูหายแป๊บเดียวเอง เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ย
ทำอะไร เฮ้ยลี
กูโอเค
ไม่ไหวแล้วไอ้ลี
เนี่ย
เอ้ย
ทิวอ่ะ
เฮ้ยจะอ้วกแล้วเนี่ย
มึงไม่โอเค
กูโอเคมากๆเลยไปดู
เฮ้ยลี
จอยเฮ้ยเดี๋ยวกูมามีสตินะเว้ยเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
ไปดู จอย
ไอ้ลีไป
บ๊ายบายทุกคน ยังไม่เมาเลย
อ่ะอ่ะ
อ่ะพิงพี่ก็ได้พิงก็ได้
เออ
กินอีกแก้วก่อนกิน
รักมานี่
ไฟฟ้ามึงจะทำอะไรอ่ะมึงเอาเด็กกูคืนมานะอยู่ดีมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยนี่มึงเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมึงกล้าขัดใจลูกค้าเอามานี่
เอาเอา
อย่ายุ่งกับแฟนกู
ใครเนี่ยทำไมหล่อจัง
เอา
แต่ถ้ายิ้มกว้างๆแบบเนี้ย จะหล่อมากเลยนะ
เธอไม่ได้ลืมตา
แล้วรักน่ารักไหม
ที่รัก
ไหนมาดูใกล้ๆหน่อยสิ ทำไมไม่ตอบอ่ะรักไม่น่ารักหรอ
รักเมาแล้วนะเดี๋ยวพี่พาเขาไปส่ง
ไม่เอาเรายังไม่อยากเข้าบ้าน
โอ้ เสียง โทนเสียงแบบ
เราจะทำไงดีวะเนี่ย
หอมหัวรักหน่อย
ฮะ
พ่อหอมหัวรักหน่อยพ่อรักแต่พี่เบฟอะแค่หอมหัวก็ไม่หอม
เอา
หอมหัวรักหน่อยแม่
พอสั่งงั้น
รักโดนหลอกอ่ะแม่หอมหัวรักหน่อยรักโดนหลอกหอมหัวรักหน่อย
เมาแล้วขี้อ้อน
หอมแล้วครับ
โอเค
แต่คือเมาเราต้องมีสติด้วย <laughs> หลัก รัวมาก
ที่รัก
เฮ้ย
เอา
คนอย่างหมื่นฟ้าเนี่ยนะ
ไปหาหัวมึงได้ไง
พี่หมื่นฟ้า รักขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานรักไม่น่าเมาเลยอะ
ไม่เป็นไรที่พี่ช่วยอ่ะก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนพลีน้องชายพี่เอง
แต่ว่า
ไม่เป็นไร
เอา อีกทีเหรอ
อย่าลืมสระผมด้วยนะ หัวเน่าหมดแล้ว
เอา
พี่หมื่นฟ้า
ที่มึงแน่ใจนะมึงได้ยินมาไม่ผิดอ่ะ
แน่ใจอยู่วะมันก็บอกว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกัน
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ เฮ้ยมึงอะ
เรื่องจริงปะวะ
คนอย่างกูอ่ะไม่ชอบแย่งแฟนใครวะแต่กูก็ไม่ชอบถูกใครหลอก แต่ยอมโดนต่อยฟรีเหมือนกัน มึงรู้ใช่ไหมพ่อมึงเป็นใครถ้ามึงโกหกกู ร้านมึงถูกสั่งปิดง่ายๆเลยนะ เอาดิ
พวกเราเป็นแฟนกันครับ
ที่รักไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ
พี่ช่วยรักรักก็ช่วยพี่
ก็แปลว่าเราคงต้องทำให้คนอื่น เชื่อว่าเราเป็นแฟนกันนะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ไม่น่ายาก
เล่นเป็นแฟนพี่ รักทำได้
พี่อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะ อาจจะแสดงออกไม่เก่ง คนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อพี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวรักสอนเอง
เออ เออ
ข้อแรกคนเป็นแฟนกันก็ต้องมีฉายาเรียกกันพี่ฟ้าครับเราจะเรียกว่าอะไรกันดีเหรอครับพี่ฟ้ามองรักแล้วพี่ฟ้านึกถึงอะไรครับ
เชื่อละ
เราไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่ได้นะครับแล้วอย่างนี้ใครจะเชื่อล่ะครับว่าเราเป็นแฟนกัน
ก็เลือกเรียกชื่อก็พอ
งั้นรักจะเรียกพี่ฟ้าว่าหล่ออันตรายเหมือนคนอื่นแล้วนะครับ
เออ
ดื้อ ก็เราดื้อไงพี่ก็เลยจะเรียกเราว่าตัวดื้อ
เออ
ดื้อตรงไหน ข้อ2คนเป็นแฟนกันต้องคอยให้กำลังใจกัน สู้สู้ครับ
มีความรักเหรอยิ้มใหญ่เลย
อะไรกูไม่ได้ยิ้ม
ก็เห็นยิ้มอยู่นี่ไง
เออ
ข้อ 3 คนเป็นแฟนกันก็ต้องโดนตัวกันหน่อย
เอ็นดู จีบเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พี่ฟ้าไม่กล้าโดนตัวรักหรอครับ งั้นเราลองเริ่มจากจับมือก่อนไหมครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ รักขอโทษนะครับ รักเหมือนไปกดดันพี่ฟ้าเลยอะ
เออเออ
คนเป็นแฟนกันนี่ ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
และข้อสุดท้าย ก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จริงๆแล้วพี่ฟ้าก็ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนที่คนอื่นเขาบอกกันเลยนะพี่ ใจดีจะตาย ทั้งๆที่พี่ฟ้า รู้เรื่องของรักตั้งเยอะ แต่รักเหมือน ไม่ค่อยรู้เรื่องของพี่ฟ้าเลยอะ
แล้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่อะ
ถ้าสมมุติ พี่ฟ้าสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ พี่ฟ้าจะขออะไรเหรอครับ
พี่จะขอให้สุดขอบฟ้า กับสุดขอบทะเลมาบรรจบกันจริงๆสักที โดยที่ไม่ต้องเห็นด้วยสายตา แล้วเมื่อไหร่มันจะมาบรรจบกันจริงๆสักที
สุดขอบฟ้ากับสุดขอบทะเล
พี่ชอบไอ้แก้มย้อยใช่ปะ ผมรู้จักพี่ดี พี่คิดยังไงกับที่รักกันแน่วะ
แต่พันลีไม่ได้คิดอะไรกับแก้มย้อยใช่ไหม อ่ะ เพิ่งไพลอตอะเริ่มเดาละ
กูว่าพี่ฟ้าชอบมึงแล้วจริงๆว่ะ
ไม่หรอก เขาแค่ทำตามที่ตกลงกันไว้เฉย
แล้วถ้าเขาชอบมึงจริงขึ้นมา มึงจะเอาไงวะ
ๆแล้ว
เอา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 
แบบนี้ถือว่า บรรจบกันหรือยังครับ
<laughs>
พี่เบฟรู้ได้ยังไงเหรอครับว่าพี่เบฟชอบพี่ดอมอะ
มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ง่ายๆมั้ง เช่นเวลาที่เขาทำให้เราหัวเราะได้ง่ายๆ
งั้นเหรอ
กดเหรอ
โอ๊ย
กดเหรอ
พี่หมื่นฟ้า
หรือเวลาคอยมีเขาเป็นกำลังใจ
ดื่มด้วยกันไหมครับ
แล้วบางทีเขาก็ทำให้เราเป็นคนใหม่ด้วย
ผมไม่ดื่มครับ
ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
ดีเนาะ
พี่หมื่นฟ้าครับที่เราแกล้งเป็นแฟนกันเนี่ยเราก็ทำกันครบหมดแล้วพวกเราเนียนกันไหมครับ
อยากดูแล้วอะ
พี่ว่ายังทำกันไม่ครบนะ
พี่อย่าแกล้งกันแบบนี้สิครับอันนี้เก็บไว้ทำกับคนที่รู้สึกจริงๆดีกว่านะครับ
ก็เนี่ยแหละ
เราถ้าพี่ไม่ได้แกล้งล่ะครับ
ดี
เดี๋ยวพี่ฟ้าหยอดผมเยอะๆเลยนะครับคนอื่นเขาจะได้เชื่อ
โอเคพี่เตรียมมาละ
พี่ฟ้า
พี่ไม่กินหมูหรอก กินหนูดีกว่า แค่เธออยากคิวต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก
เออ
หมูกระทะมันร้อนขอพี่อ้อนได้ไหม
เออเออ
กินข้าวแล้วอิ่มท้องเห็นหน้าน้องแล้วอิ่มใจ
เออไม่หยุดไม่หยุด เออ ครับก็จบแล้วครับสำหรับตัว Official Pilot นะครับกี่หมื่นฟ้านะครับ YourSkySeries นะครับทุกคน น่าดูเนาะ <laughs> คือดู Pilot แล้วก็เหมือนแอบจะโดน หมื่นฟ้ากับที่รักตกไปทุกคน <laughs> น่ารักจังเลยน้องน่ารักจังเลย นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าจะเป็นเรื่องแบบ เหมือนแบบว่าเป็น romantic comedy เนาะที่แบบว่าย่อยง่ายเราชอบดูซีรีส์แบบนี้ดูที่แบบซีรีส์ที่ ถ้าจะคิดเยอะก็เยอะไปเลยหรือถ้าจะไม่คิดอะไรเลยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ moment ความสดใสอะไรอาจจะมี conflict เข้ามานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งดูจาก ตัว pilot แล้วเนาะก็เดาเนื้อเรื่องได้คร่าวๆ ไม่ได้เดาหรอก <laughs> เขาก็บอกอยู่ในซีรีส์แหละว่า ก็เหมือน มีเหตุให้ หมื่นฟ้ากับพันลี้เป็นพี่น้องกันเนาะแล้วก็พันลี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับ ที่รักเนาะหรือแก้มย้อยนี่แหละนะครับแล้วก็ทำให้ แต่ก็มีเหตุบางเหตุที่ทำให้แบบว่า หมื่นฟ้าต้องไป ขัดใจไอ้ผิดใจกับ คู่อริที่แบบเหมือนจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยนำมาสู่การที่ สมมติถ้าที่รักเป็นแฟนกับหมื่นฟ้าก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย สองคนนี้ก็เลยต้อง ยอมมาเป็นแฟนกันปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนแบบปลอมเป็นแฟนปลอมแล้วก็คือแบบต้องมีการ ศึกษาว่าคนเป็นแฟนกันเขาทำยังไงก็พยายามที่จะทำให้แบบเหมือนคนเป็นแฟนกันเนาะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าความรู้สึกมันจะ มาตั้งแต่ ตอนไหนอาจจะมาก่อนหน้านั้นหรือว่า มาตอนที่แบบว่าต้องมาเป็นแฟนปลอมๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายก็คือมันก็ก่อเกิดเป็นความรักจริงๆนั่นแหละนะครับทุกคน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนอกจากนี้มันจะยังมีคอนฟ lict หรือดราม่าอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปติดตามเพราะว่าเหมือนเราว่าทางที่รักอะไม่น่าจะมีปม ส่วนตัวเนาะแต่กับทางที่รักกับทางหมื่นฟ้าเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเพราะว่า ตัวด้วย character เขาก็ดูเงียบๆขรึมๆอะไรเงี้ยนะทุกคน ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันเนาะเขาก็บอกว่า soon 2024เนาะก็อันนี้ก็ จะเข้าเดือน6ละ <laughs> คิดว่าสิ้นปีก็คงจะได้ดูมั้งถ้าเขาบอกว่าภายใน 2024 จริงๆนะครับหรือไม่ก็ น่าจะอยู่ในกระบวนการหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องไปติดตามกันนะครับสำหรับกี่หมื่นฟ้านะครับ Your Sky Series เนาะสำหรับ cast นะครับ cast ดีมาก cast ดีมาก นะ <laughs> ครับก็ คนที่รับบทหมื่นฟ้านะครับก็รับบทโดย น้องโทมัสนะครับธีรทัศน์จึงมณีรัตน์เนาะนะครับแล้วก็ น้องที่รับบทเป็นที่รักนะครับ รับบทโดยน้องก้องก้องภพนะครับแล้วก็สำหรับพันลี้นะครับก็รับบทโดยน้องป้อนะครับสุภการเนาะแล้วก็มีน้องไทป์นะครับรับบทโดยน้องแพทจินะครับแล้วก็น้องเบบนะครับ รับบทโดยน้องต้นหลิวมรกตนะครับแล้วก็ น้อง จอยนะครับตัวละครจอยนะครับรับบทโดยน้องอินอินทิรานะครับก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวของซีรีส์เรื่องนี้กันได้นะครับ ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะครับของ Mandee Work นะครับทุกๆแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter แล้วก็ TikTok นะครับส่วนตัว Official Pilot อันนี้นะครับทุกคนก็สามารถ เข้าไปรับชมกันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ Mandee Channel นะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ